ศาลเจ้าจอมนรินทร์ ถิ่นไดโนเสาร์ล้านปี อากาศดีอุทยานเด่น เป็นแหล่งอารยธรรม เลิศล้ำภูตากา ตาดฟ้าผาชมตะวัน มหัศจรรย์แห่งขุนเขา เวียงเก่าเมืองน่าอยู่ อำเภอเวียงเก่า ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดขอนแก่น อยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 80 กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ 286 ตารางกิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศ มีสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มแอ่งกระทะ พื้นที่รอบนอกมีเทือกเขาภูเวียงล้อมรอบเป็นรูปวงแหวน ซึ่งเป็นเขตอุทยานแห่งชาติภูเวียง มีทิวทัศน์สวยงาม เป็นแหล่งศึกษาทางธรรมชาติและทางธรณีวิทยา มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญหลายแห่ง เช่น วัดถ้ำผาเกิ้ง วัดถ้ำกวาง ศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียง ซากฟอสซิลไดโนเสาร์อายุนับร้อยล้านปี น้ำตกตาดฟ้า น้ำตกศักดิ์ซิว น้ำตกทับพระยาเสือ เป็นต้น โดยอำเภอเวียงเก่าเดิม เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอภูเวียง ทางราชการได้แบ่งพื้นที่การปกครองออกมาจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอเวียงเก่า ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2549 โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมปีเดียวกัน และในปีต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอเวียงเก่า ในวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2550 อำเภอเวียงเก่า มีเขตการปกครองรวม 3 ตำบลได้แก่ ตำบลในเมือง ตำบลเมืองเก่าพัฒนา และตำบลเขาน้อย รวมทั้งสิ้น 36 หมู่บ้าน การบริหารราชการส่วนท้องถิ่น อำเภอเวียงเก่า มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3 แห่งได้แก่ 1. เทศบาลตำบลในเมือง 2. องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าพัฒนา 3. องค์การบริหารส่วนตำบลเขาน้อย ด้านอาชีพ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และมีรายได้จากโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ Knowledge Based OTOP KBO จังหวัดขอนแก่น ที่หลากหลาย
อำเภอเวียงเก่ากับการขับเคลื่อนงานตามนโยบายรัฐบาล กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย 1. โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น มีการจัดทำแผนดำเนินการให้ครอบคลุมทุกตำบล ทุกหมู่บ้าน ทุกวันพระสมณะ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ดำเนินชีวิตตามหลักศีลห้าทำให้เกิดความผาสุกความสงบเรียบร้อยในบ้านเมือง 2. การจัดกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ภายใต้แนวความคิดคนไทยไม่ทนต่อการทุจริต 3. การมอบชุดกันหนาวเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาว สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น มอบชุดกันหนาวผู้ใหญ่จำนวน 200 ชุด มอบชุดกันหนาวเด็กจำนวน 100 ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากภัยหนาวในพื้นที่อำเภอเวียงเก่า 4. โครงการซ่อมแซมบ้านพักที่อยู่อาศัยแก่ผู้ยากไร้ ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 5. การสำรวจข้อมูลไทย QM การสำรวจข้อมูลปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในหมู่บ้านเป็นรายครัวเรือน ผ่านระบบไทย QM ปี 2567 อำเภอเวียงเก่า เป้าหมายรีเอ็กซเรย์ 4,142 ครัวเรือน ดำเนินการแล้ว 4,096 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 98.23% 6. รายงานผลดำเนินงานศูนย์รับแจ้งควบคุมตัว และดำเนินการตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย พ.ศ. 2565 อำเภอเวียงเก่า และระหว่างวันที่ 1 ตุลา 2566 ถึงวันที่ 16 มกราคม 2567 ได้รับแจ้งการควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐรวมทั้งสิ้น 23 ราย 7. ศูนย์อำนวยการการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอำเภอเวียงเก่า รายงานรับลงทะเบียนหนี้นอกระบบระหว่างวันที่ 15 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 16 มกราคม 2567 ลูกหนี้จำนวน 29 ราย เจ้าหนี้จำนวน 7 ราย มูลหนี้รวม 679,009 บาท 8. จำนวนผู้ลงทะเบียนไทยดี อำเภอเวียงเก่า จำนวนผู้ถือบัตรประจำตัวประชาชน 18,464 คน จำนวนผู้ลงทะเบียนไทยดี 5,241 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละ 28.38% ฝ่ายความมั่นคงอำเภอเวียงเก่า มีการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันหลายฝ่าย มีโครงการร่วมกันเช่น โครงการปราบปรามผู้มีอิทธิพล โครงการป้องกันปราบปรามปัญหายาเสพติดในพื้นที่ มีการระดมกวาดล้างผู้ค้าผู้เสพ ปิดล้อมตรวจค้น ผลทางคดีตั้งแต่เดือนตุลาถึงปัจจุบัน รวมแล้วทั้งสิ้น 21 คดี การฝึกบุคคลท่าอาวุธ ฝึกระเบียบแถว โดยมีอส.อำเภอเวียงเก่า พลส.อำเภอเวียงเก่า เข้าร่วมฝึกในครั้งนี้ โดยมีสัตดีอำเภอเวียงเก่าเป็นผู้ฝึก การฝึกอบรมโครงการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่อำเภอเวียงเก่า การฝึกอบรมครั้งนี้มีผู้นำเข้าร่วมฝึกอบรมทั้งสิ้น 180 คน มีการฝึกยุทธวิธีในการระงับเหตุ โดยครูฝึกจากสภ.อำเภอเวียงเก่า การจัดระเบียบสังคมอำเภอเวียงเก่า มีการออกตรวจสถานบริการร้านอาหาร ไม่ให้เปิดเกินเวลาและจำหน่ายสุราแก่เยาวชนในพื้นที่ รวมถึงการปล่อยแถวออกลาดตระเวนตามพื้นที่จุดเสี่ยงในชุมชน ป้องกันปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ การเข้าระงับเหตุผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้สารเสพติด ส่งต่อสถานพยาบาลเพื่อทำการบำบัดตามขั้นตอนต่อไป ออกติดตามอาการกำกับดูแลผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้สารเสพติด หลังบำบัดรักษาจากสถานพยาบาล ไม่ให้กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด การออกตรวจหาสารเสพติดในข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงาน ในสถานที่ราชการของอปท.ทั้ง 3 แห่ง รวมทั้งการตรวจหาสารเสพติดกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ข้าราชการลูกจ้าง ที่ทำการปกครองอำเภอเวียงเก่า ตามนโยบายกวาดบ้านตัวเองให้สะอาด โครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ 7 วันอันตราย อำเภอเวียงเก่าได้ตั้งด่านจุดสกัด กวดขันวินัยจราจร เพื่อป้องกันปัญหาอุบัติเหตุในพื้นที่